สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้เนี่ยพี่น็อต TCASter เนี่ยนะครับก็จะมารีวิวงาน Academic War ตอบปัญหาวิชาการในตำนานที่น้องๆหลายคนเนี่ยเฝ้ารอกันอยู่เนาะอันนี้เนี่ยเรามาที่ Central Plaza ขอนแก่นเพราะว่าวันนี้เป็น Academic War ภาคขอนแก่นเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในภาคนี้เนี่ยบรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างตามกันไปเลยครับ
เอาละนะคะคน ไหนอยู่ห้องไหนเรียกชื่อเลยนะคะ Academic War สี่นะคะที่ นั่นเองนะคะหรือคอมพิวเตอร์นะ คะ
ทางนี้เลย
ในช่วงบ่ายนี้นะคะน้องๆก็จะมีการสอบสองวิชานะคะนั่นคือชีวะกับฟิสิกส์นะคะเพราะฉะนั้นเช็คชื่อดีๆว่าชื่อของเราอยู่ห้องไหนกอไก่หรือขอไข่แล้วก็แถวหรือลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
น้องๆมากันเยอะมาก ซึ่ง เมื่อน้องๆมากันแล้วเนี่ย ให้น้องๆเนี่ย มาเช็คว่าตัวเองอ่ะมีสิทธิ์สอบหรือเปล่า พอเช็คปุ๊บจบเลยรอเข้าห้องสอบอย่างเดียวนะครับห้องสอบก็อยู่ทางนี้เนาะ นี่เลยน้องๆก็กำลังแบบต่อแถวรอห้องสอบ
นะคะ
ระหว่างรอห้องสอบ
นอกจากนี้นะคะนี้เกริ่นไว้ก่อนเมื่อเข้าห้องสอบเนี่ย
มีบูธด้วย มีบูธด้วยนะครับน้องๆสามารถที่จะ
ลำดับที่นั่งของหนูจะมีตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง K นะคะ A ถึง K เนี่ยเป็นแนวแถวแนวแนวตั้ง
เดินเล่น ซื้อของอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเขาโฟนกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันเลยดีกว่าครับ
ถ้า A คือหนูอยู่แถวหน้าสุดตัว K หนูอยู่หลังสุดอ่ะหนึ่งถึงสิบสี่
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องสอบแล้วแล้วน้องๆเนี่ยเข้าสอบรอบแรกรอบคัดเลือกแล้วนะครับเดี๋ยวเราอ่ะจะแอบเข้าไปดูแต่เราติด พี ดี พี เอ แล้วนะเขาอนุญาตถือว่าอนุญาตเพราะเขาอยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแบบเงียบๆนะ ไป นี่เลย นี่คือบรรยากาศของที่ขอนแก่นนะครับเราก็จะจัดที่ขอนแก่นฮอลล์ตรงนี้เนาะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่น้องๆเขาทำการสอบกันอยู่นะครับก็กำลังขมักเขม้นกันเลยเนาะโดยจริงๆแล้วเนี่ยในรอบนี้นะครับก็จะคัดเลือกน้องๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเหลือเพียงแค่สิบคนสุดท้ายเท่านั้นแต่คนอื่นๆที่ไม่เข้ารอบเนี่ย เราจะมีการประกาศผลเลยนะครับว่าน้องๆเนี่ยได้คะแนนอยู่ในหลักเกณฑ์เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในรอบ portfolio ต่อไปได้เนาะเดี๋ยวเราไปแอบดูบรรยากาศต่างๆกันดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ช่วงเช้าเนี่ยสอบเสร็จแล้วทุกคนแล้วน้องๆเนี่ยก็กำลังออกมาจากห้องสอบตรงนี้เลยนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมี ตรวจข้อสอบเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงและประกาศผลทันทีเลยเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างกับน้องๆกลุ่มนี้ว่าเฮ้ยข้อสอบที่เขาเข้ามาเนี่ยเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ น้องสวัสดี เป็นไงสอบวิชาอะไร
สอบคณิตค่ะ
คณิตยากปะ กี่ข้อ มีกี่ข้อ
มียี่สิบห้าข้อ
ทำได้หมดเลย
ไม่
เป็นไงข้อสอบยากไหม
เออเพิ่งมสี่ค่ะเลยมาลองข้อสอบเฉยๆก็
อ๋อ
ไม่ได้ทำได้เยอะมาก
คิดว่าเราน่าจะเข้ารอบแน่นอน
ไม่
<laughs> สู้ๆนะถือว่าลองลองลองข้อสอบดูนะครับบ๊ายบายโชคดีสอบติดทุกคน เขามาลองข้อสอบตั้งแต่ม .สี่ ดังนั้นน้องๆ คนไหนที่อยากจะมาเนี่ยมาได้เลยตั้งแต่แบบ อนุบาลเอางี้อนุบาลก็มาได้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น้องๆตรงนี้นะครับ ก็กำลัง ทยอยออกไปเนาะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการตรวจข้อสอบแล้วก็ประกาศผลนะครับ ย้ำนะครับว่าที่นี่เนี่ยสอบเสร็จปุ๊บรอไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ผลออกทันที รู้เลยว่าตัวเองนั้นอยู่ผลเอ่ออยู่ผลงานเนี่ยระดับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง หรือจะเข้ารอบชิงหรือไม่รอติดตามเดี๋ยวพี่น็อตเนี่ยไปดูแลเกี่ยวกับการตรวจข้อสอบก่อนนะครับลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับผลคะแนนเนี่ยก็อยู่ในมือของพวกเราแล้ว
อ่า ที่เรารีบตามไปค่ะนะคะการแข่งขันนะคะ
และเราก็กำลังจะไปประกาศผลแบบ real time กันเลยเดี๋ยวเราตามกันไปดูทีเดียวเลยดีกว่าครับ
เอาแล้วนะคะตอนนี้นะคะทีมที่มัน อ่ะค่ะตื่นตื่นเต้นจังเลยค่ะตื่นเต้นจังเลยเสียงหายแล้วนะคะโอเคค่ะ เอาโอเคค่ะตอนนี้คะแนนมาแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะที่มันแปะนะคะตรงบอร์ดที่น้องเช็คชื่อเมื่อเช้านี้นะคะโอ้ยแปะค่ะไม่ฉีกไม่แปะค่ะแปะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้องๆเข้าไปดูได้แล้วนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของการดูผลนะครับซึ่งใครที่เข้ารอบเนี่ยไปรายงานตัวเลย
นาฬิกานะคะ ก่อนสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ส่วนใครที่อาจจะไม่เข้ารอบก็สามารถดูผลตัวเองได้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระดับเหรียญไหนทยอยกันดูได้ เขาบอกว่า social distancing แต่ว่านี้แตกแล้วนะฮะ
นะคะระหว่างนี้นะคะจะมีทีมงานวิ่งเข้าชาร์จ
ได้เลยเดี๋ยว next step คือการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวไปติดตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ทีมงานนะคะทีมงานวิ่งเข้าชาร์จไปหาน้องๆนะคะ นะคะใครที่ได้ยังไงรีบ
และนี่ก็คือรอบชิง เขาก็จะเอาคนที่คัดเลือกมาแล้วเนี่ยมาแข่งในรอบนี้เนาะมาแอบดูบรรยากาศกัน นี่เลย เขาอะจะมีกติกาก็คือว่าน้องๆที่เข้ารอบอะนั่ง แล้วก็จะมีคำถามมาทีละข้อ ตอบได้ก็ได้หนึ่งคะแนน ก็จะขึ้น scoreboard real time เลยว่าตัวเองเนี่ย ได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง แล้วก็แข่งจนถึง สิบ ข้อ ตัดสินผู้ชนะที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม เดี๋ยวจะมีการไปมอบรางวัลต่อไปอ่ะตอนนี้ไปดูบรรยากาศได้เลยครับ
รางวัลชนะเลิศค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ น้องกสิกิจศรีทองสุขโรงเรียนสุรวิวัฒน์มหาวิทยาลัยสุรนารีค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ
สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแทรกขึ้นมาของทาง Academic War เนอะเรามีการจัดแนะให้ฟรี tcas หกหก และก็โควต้าด้วย นี่คือบรรยากาศของน้องๆตรงนี้เลยนะครับ ที่กำลังตั้งใจฟังอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ และตอนนี้พี่ไอจีกำลังจะพูดอยู่ เดี๋ยวพี่น็อตเนี่ยก็จะขึ้นไปบรรยายเรื่องโควต้าเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันถ้าใครอยากฟังดีๆ แบบนี้ ลงทะเบียนมาได้ฟรีเลยนะครับ กับงานแนะให้ฟรี tcas หกหก นะครับ กระจายตัวทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับผม เย้ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานแนะให้ฟรี tcas หกหก นะครับ อ่าแล้วนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่ง วันเนาะสำหรับ Academic War ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยจนถึงประกาศผลแล้วก็รับรางวัลเนาะส่วนใครที่ได้เป็นตัวแทนภาคเนี่ยก็จะมีการไปแข่งขันในกรุงเทพมหานครอีกทีหนึ่งซึ่งทีมงานของเราเนี่ยก็มีในส่วนของค่าเดินทางแล้วก็ค่าที่พักในการ support น้องๆด้วยเนาะยังไงก็ตามใครสนใจเนี่ยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ใต้ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย